สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็มาพบกันในส่วนของ EP ที่ 15 ค่ะ ก็วันนี้แล้วเนาะเป็นวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลของเราออกผล แอดก็ขออวยพรนะคะ ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ มีโชคมีลาภถูกรางวัลใหญ่รางวัลโตกันทุกท่านเลยเนาะ ส่วนในคลิปนี้ค่ะ แอดก็รวบรวมชุดผลงานเก็บตกนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยก็เดี๋ยวไปรับชมกันค่ะว่าข้อมูลเก็บตกในชุดนี้จะมีของอาจารย์ท่านใดมาแบ่งปันให้กันอีกบ้างเนาะ ส่วนข้อมูลชุดไหนที่แอดไม่เจอก็เดี๋ยวแอดจะลงให้เพิ่มเติมทางช่องชุมชนนะคะ ก่อนอื่นค่ะทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะแล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ข้อมูลชุดแรกก็จะเป็น 10 หน่วยด้านบนของแอดแสงเดือน แนวทางงวดที่แล้วของเขาชุดนี้อันนี้ให้มาเลข 4 ก็เข้าไปนะคะ สลากออก 46 ส่วนแนวทางงวดนี้ 10 หน่วยด้านบนของแอดแสงเดือนให้เลข 1 เลข 4 เลข 5 แล้วก็เลข 9 แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของอาจารย์นอตตี้ค่ะ แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลข 2 เจาะข้อมูลชุด 2 ตัวจะมี 20 40 23 ตัวชอบก็คือ 24 กับ 26 เจาะข้อมูลชุด 3 ตัวจะให้ 240 แล้วก็ 243 แอดก็ขอบคุณของอาจารย์นอตตี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของแอดใบเขียวค่ะ แนวทางงวดนี้เจาะข้อมูลชุด 3 ตัวจะให้ 983 2 ตัวก็จะมี 83 นะคะ ส่วนข้อมูลชุดด้านล่างก็จะให้ 27 แอดก็ขอบคุณของแอดใบเขียวด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของอาจารย์ธนศักดิ์กันเลยค่ะ แนวทางงวดนี้เจาะข้อมูลชุด 3 ตัวจะให้ 231 934 358 736 330 135 234 036 379 แล้วก็ 838 ส่วนต่อมาค่ะจะเป็นเจาะข้อมูลชุด 2 ตัวด้านบน FC ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยนะคะ ตัวเน้นก็จะมีปากกาแดงวงกลมอยู่เนาะ ตัวเลขให้มาก็ค่อนข้างเยอะนะคะนำไปเทียบชนกับข้อมูลชุดอื่นก็ได้อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลง ส่วนต่อมาค่ะจะเป็นข้อมูลชุดด้านล่างนะคะก็เป็นผลงานแนวทางงวดนี้เช่นเดียวกันค่ะชื่นชอบยังไงก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยเนาะตัวนี้ก็มีปากกาแดงวงกลมอยู่เช่นเดียวกัน หรือหาข้อมูลชุดเลขดับมาตัดเพื่อลดต้นทุนก็ได้ค่ะแอดก็ขอบคุณของอาจารย์ธนศักดิ์ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นของอาจารย์โอโกดังแนวทางงวดนี้เลขเด่นด้านบนของเขานะคะเลขเด่นให้เลข7กับเลข2ส่วนเด่นด้านล่างแนวทางงวดนี้ให้เลข3แอดก็ขอบคุณของอาจารย์โอโกดังด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นหลัก10ด้านล่างของอาจารย์เอกสิทธิ์แนวทางงวดนี้ของเขาให้เลข6เลข8แล้วก็เลข4 FC ท่านใดติดตามผลงานของเขาอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของหวยแมงปอกันเลยค่ะแนวทางงวดนี้จากข้อมูลชุด3ตัวนะคะก็จะให้405 406 407 461 364แล้วก็571จากข้อมูลชุด2ตัวก็จะมี04 05 06 07 61 64 69แล้วก็71ตัวเน้นของเขาก็จะมีดอกจันกากบาทอยู่ข้างหน้านะคะจริงๆของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของผีเสื้อเทวดาให้โชคชุดนางฟ้าจำแลงค่ะ แนวทางงวดนี้จากข้อมูลชุด3ตัวก็จะให้143 237 436 619 268 638 469แล้วก็743เจาะข้อมูลชุด2ตัวก็จะมี51 19 77 59 79 69 68 43 37 38แล้วก็75 FC ท่านใดติดตามอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ก็ของผีเสื้อเทวดาให้โชคค่ะเราก็มาดูชุดดับพิฆาตกันต่อนะคะ ข้อมูลชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางงวดนี้เลย FC ท่านใดที่ชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เลยเนาะของเขาก็จะเป็นชุดดับตรงๆนะคะตัวกลับไม่เกี่ยวค่ะจะมีชุดดับด้านบนแล้วก็ด้านล่าง แต่ถ้าชนเลขเด่นยังไงให้เลือกเลขเด่นไว้ก่อนนะคะ แอดก็ขอบคุณของผีเสื้อเทวดาให้โชคด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นดับขาดล่างนะคะ ของทีมงานกลุ่มหวยลิขิตฟ้าหรือดับล่างทุกหลาก แนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้เลข0มา สลากออก58ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับขาดล่างทุกหลักของเขาให้เลข7แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการชุดไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้ เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้เนาะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ